Having December, last fight, do you remember? Counting the days since we left, you and I slipping away.
Days gone, where you
รอบนี้จะเป็นตัว Nemesis นะครับ ก็จริง ๆ มันก็ออกมานานแล้วนะตัวเนี้ย แต่ว่าด้วยที่ผมเพิ่งต่อเสร็จนะตัวนี้คือแบบเป็น PG ตัวแรกที่โคตรแบบมันยุ่งยากนะครับ คือไม่ได้ยากหรอกแต่คือมันค่อนข้างจะแบบใช้เวลานานเพราะที่ว่ามันเป็นงานโมจีนนะครับ แน่นอนว่าอะไรที่มันแบบนั่นแหละ โมจีนก็คือมันค่อนข้างจะต่อยากนิดนึงนะครับ นี่คือ Nemesis สุดหล่อสุดเท่ของเรานะครับ เรียกได้ว่าตัวนี้คือผมค่อนข้างใช้เวลานานนะ คือตัวนี้ผมต่อนานมากประมาณเดือนกว่าได้นะครับ ประมาณเดือนครึ่งนะครับนะประมาณเดือนครึ่ง2เดือนนะครับ ประมาณนี้นะครับ จริง ๆ มันก็ใช้เวลาประมาณเดือนเดียวก็เสร็จแล้วนะตัวนี้คือนะครับ มันก็แบบนะ ผมติดงานด้วยไงนะครับ พอติดงานทำงานปั๊บคือมันก็ไม่ค่อยมีเวลาต่อนะครับ มันก็จะแบบ โอเคนะครับ ตัวเนี้ยราคาแรงนะ ปัจจุบันก็ราคาไปแรงอยู่นะครับ ตัวนี้เกือบ 3,000 ได้นะ ต่อผมได้ราคา P มันก็เลยแบบไม่ถึง 3,000 แต่คือราคาปัจจุบันก็คือเกือบ 3,000 แล้วนะหรือว่า 3,000 ไปแล้วก็ไม่รู้มานะอันนี้ผมไม่แน่ใจราคานะครับ ก็ลองไปถามแต่ร้านดูแต่ผมการันตีเลยว่า ตัวเนี้ยน่าประมาณ 3,000 กว่าบาทได้นิดๆประมาณนี้ก็นั่นแหละเข้าใจว่าราคามันแรงแล้วตัวนี้คือแบบแม่งดีจริงงานดีนะครับ ตัวนี้คือบอกเลยว่าเป็นตัว PG ที่แบบโคตรดีอ่ะซื้อมาคุ้มเลยตัวนี้นะครับ โอเคครับ มาดูจุดขยับของมันสักหน่อยดีกว่านะครับ เริ่มจากส่วนหัวก่อนนะส่วนหัวเนี่ยนะครับ โยกขึ้นนะครับเนี่ย โยกลงหมุนซ้ายขวาอะไรได้นะครับเนี่ยก็ค่อนข้างไหลลื่นนะแบบไม่ได้แน่นเกินไปเนี่ย คือแบบไหลลื่นกำลังดีเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของลำตัวเนี่ยนะครับตรงด้านอกด้านบนมันครับเนี่ย เปิดขึ้นเปิดลงได้เนี่ยด้านข้างมันก็เหมือนกันนะครับ เนี่ย เปิดขึ้นลงอะไรได้นะครับ แล้วก็นะครับเนี่ยก้มได้นิดเดียวนะ เพราะว่าเนี่ยมันติดแง่งประมาณนี้นะครับลงก็ลงได้นะเนี่ยเกือบสุดนะครับ แต่อันนี้คือผมขี้เกียจถอดเข้าถอดออกนะครับ มันก็จะแบบไหลลื่นนะ ไม่ได้แข็งแรงจนเกินไปผมว่ามันก็กำลังโอเคเลยนะครับ แล้วก็กระโปรงเนี่ยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยพับขึ้นเนี่ยพับลงได้หมุนซ้ายขวา ปรับระดับได้ตามใจชอบเลยนะครับโอเค มาดูด้านหลังกันสักหน่อยนะครับโปรงด้านหลังนะครับ ขยับนะครับ ขึ้นลงได้แค่นิดเดียวนะครับเนี่ย ขยับขึ้นลงได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็เนี่ยจะมีช่องเสียบตูดนะครับเนี่ยนะครับ สามารถเอาการเสียบมาเสียบอะไรของมันได้ปกตินะครับโอเค เรามาดูส่วนเท้ากันบ้างดีกว่านะครับ หมุนซ้ายขวานี่ขึ้นลงพับขึ้นนะครับเนี่ยพับลงได้นะครับ ซึ่งพับขึ้นพับลงได้ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะเนี่ย เกือบสุดเลยนะครับ แล้วก็เท้ามันเนี่ยนะครับเนี่ยหมุนขึ้นลงโยกขึ้นลงนะครับเนี่ยเอียงซ้ายขวาอะไรได้ปกตินะครับ แล้วก็ตัวขานนะครับเนี่ยแขนพับขึ้นพับลงได้นะครับเนี่ย หมุนซ้ายขวานะครับเนี่ยอะไรได้ปกติเลยนะครับ มือก็เปลี่ยนได้นะครับมีมือมาให้หลายแบบอยากได้แบบไหนก็เปลี่ยนได้นะครับ โล่ก็ติดได้ทั้งสองข้างนะเนี่ยมันจะมีโล่เสียบก้านอยู่นะครับ แล้วก็กรงเล็บผมลืมบอกไปนะครับกรงเล็บมันเนี่ยพับขึ้นพับลงได้นะครับ ไม่ใช้แค่ถอดเข้าถอดออกแค่นั้นแหละครับ แล้วก็ตัวไหล่นะครับเนี่ยพับขึ้นพับลงได้เล็กน้อยนะครับในส่วนของตัวด้านล่างมันนะครับเนี่ย เห็นปะแล้วก็เนี่ย ถ้าเราดึงตรงสีแดงมันออกนะครับเนี่ยเห็นปะถ้าดึงออกนะครับ พวกตรงนี้ก็จะกางออกมาเห็นปะถ้าเรานี่ เสียบเข้าดึงเข้าอย่างเงี้ยครับเนี่ยเห็นปะผมกดเข้าไปเห็นปะเนี่ยคือออกนะพอดึงออกเนี่ยปะพวกนี้โผล่มาเห็นปะเนี่ย พวกนี้ก็กางออกมาครับแต่พอเราเสียบเข้าไปเนี่ยเห็นปะนี่ นะครับก็ปิดเป็นไงเหมือนอารมณ์เหมือนเปิดเกาะได้นะครับแบบโคตรดีเจ๋งนะ ก็ประมาณนี้นะครับมาดู backpack กันบ้างดีกว่านะครับ backpack นะครับอาวุธนี่เรียกว่าอนุรังติดได้ตามสบายนะครับเนี่ย นะครับอาวุธ backpack มันเนี่ยก็โยกขึ้นนะครับเนี่ย หมุนขึ้นลงเนี่ยเอียงซ้ายขวาเนี่ยปรับองศาอะไรได้ปกติเลยนะเนี่ย นะครับก็แข็งแรงลื่นไหลไม่มีอะไรที่แบบ นี่ไปนะครับคือจริงๆถ้า ต่อแบบลวกๆก็มันค่อนข้างฝืดแข็งนิดนึงแหละแต่อันนี้คือผมขัดนะครับ ขัดเนื้องานให้มัน เนื้องานมันไม่หนามากครับมันก็เลยแบบมีความ พอดีนะครับไม่ได้แน่นเกินไปนะครับเนี่ย นะครับ ประมาณนี้นะครับอาวุธก็ถอดออกถอดเข้าอะไรได้นะครับนี่ นะครับ แล้วก็ตัว เนี่ยนะครับในส่วนของตัวอารมณ์เหมือนคอไฟเตอร์นะครับตัวนี้นะครับ ตรงสีม่วงนะครับเนี่ย ตรงห้องนักบินนะครับเนี่ยโยกขึ้นนะครับโยกลงได้นะนี่ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านล่างของมันนะครับตรงนี้ก็ โยกขึ้นลงได้เล็กน้อยนะครับนี่กิมมิคของมันเท่ๆเลยนะครับผมชอบตรงนี้มากเลยนะ เท่ดี นะครับ โอเคอาวุธนะครับ เนี่ย นะครับ อย่างอาวุธชิ้นนี้เนี่ยนะครับ เริ่มจากตัวโล่ก่อนดีกว่านะครับตัวโล่เนี่ยไม่มีอะไรนะลูกเล่นมันนะครับไม่มีนะครับ เนี่ยมันก็เป็นโล่โง่ๆแค่นี้แหละนะครับ แล้วก็ตัวดาบมันเนี่ยนะครับ เริ่มจากเล่มนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่เล่มนี้นะครับเนี่ย เล่มนี้ก็สามารถเนี่ยพับนะครับ พับตัวด้ามจับมันได้นะครับขึ้นลงได้นะครับเนี่ย จะเป็นท่าแบบอารมณ์เหมือนเนี่ย ถือปืนเนี่ยอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเนี่ยจับตรงๆเหมือนฟันดาบก็ได้นะครับซึ่งถ้าเราไม่ใช้นะครับเนี่ยเราก็เสียบไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยก็พับตัวนี้นะครับลงหรือว่าเนี่ยเสียบไปอย่างเงี้ยเนี่ยเสียบเข้าไปด้านๆอย่างนี้เราก็พับลงอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็โยกขึ้นโยกลงได้เล็กน้อยนะถ้าเราเสียบเข้าไปแล้วเนี่ย แล้วก็ตัวนี้เลยนะครับค่อนข้างออกยากนิดนึงนะครับ ถ้าเราจะปลดตัวนี้ออกนะครับเนี่ยปลดอาวุธชิ้นนี้ออกนะ เห็นปะไม่รู้เห็นกันเปล่านะเนี่ยถ้าปลดอาวุธชิ้นนี้ออกนะครับ เราต้องเอาตัวนี้ขึ้นนะครับตัวนี้เป็นตัวล็อกของมันนะครับ ก็ค่อนข้างจะแน่นนิดนึงนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แน่นนิดนึงนะตรงนี้ แล้วเราก็ดึงออกมาแค่นี้ ครับ อันนี้คือมันค่อนข้างแน่นนิดนึงก็ ใช้ความนิดนึงได้ละนี่นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นี่นะครับอาวุธมันแยกออกกันได้นะ จริงๆเนี่ย เอาพอประกอบคืนหลังแล้วกันเอาเป็นว่าดูอาวุธก่อนแล้วกันนะครับ นี่อาวุธมันครับ ตัวชิ้นนี้นะ เนี่ยพับเป็นดาบได้แล้วครับแล้วก็เนี่ยพับเป็นปืนก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับ เป็นทั้งปืนทั้งดาบได้นะครับ ตัวนี้ด้ามจับมันเนี่ยก็พับขึ้นพับลงได้นะเนี่ยถ้าเราไม่ได้ประกอบนะครับ กับตัว backpack มันเนี่ยก็สามารถหมุนขึ้นลงได้แบบ สุดเลยนะครับเนี่ย แล้วก็เนี่ยถ้าเราไม่ใช้อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ก็คือเนี่ยมาประกอบกับตัวนี้กลายเป็น อาวุธนะครับ ถ้าประกอบครับประกอบกลับมันก็เป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับเนี่ยด้านจับมันของอาวุธชิ้นนี้เนี่ยนะครับเนี่ยก็หมุนขึ้นลงได้เล็กน้อยนะ ในส่วนของตัวเทาด้านจับมันเนี่ย ประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็ประกอบกลับคืนนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ แบบนี้นะครับ เนี่ยเราก็เสียบลงล็อกเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ มันจะมีล็อกอยู่เห็นปะอันนี้ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะเนี่ยมันจะมีล็อกตรงนี้อยู่นะครับ เราก็เสียบกลับเข้าไปอย่างนี้ นี่ถ้าเราไม่ใช้นะ แล้วก็แงะมันเข้าไปนะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็เสียบให้มันตรงรูนะ นี่แหละครับ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากเข้าถอดออกนะ คือประกอบไปแล้วแล้วพอประกอบกลับมัน ตัวนี้มันค่อนข้างจะแบบลำบากนิดนึง ส่วนลูกชิ้นนี้นะครับ จริงๆอ่ะมันมีด้านจับของมันนะ มันจะมีด้านจับเสียบเข้าเสียบออกนะครับ แต่ว่าผมถอดออกไปแล้วนะครับ คือถ้าใครไม่ชอบนะครับ อยากใช้ก็คือมันต้องมีที่จับอันนึงนะครับ ก็ไอ้ว่าคือมันมีด้านจับมันสามารถหมุนเข้านะครับ เนี่ยหมุนเข้าถอดเข้าออกได้นะครับ ถ้าเราจะติดกับ backpack มันก็ต้องต่อตัวด้านจับออกนะครับแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งตัวใบมีดของมันนะครับ เนี่ย แยกได้นะครับ แยกเป็นดาบแง่งๆเหมือนก้ามปูได้นะครับ หรือว่าเนี่ย พอหุบเข้ากันก็เหมือนเป็นดาบใหญ่เล่มเดียวได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับกิมมิกดาบของตัวนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ แล้วถ้าเราใช้นะครับ จะติดกับ backpack ก็เสียบไฟเดิม ซึ่งอันนี้คือเสียบเข้าออกง่ายมากนะครับ ตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวลูกเล่นของเฉพาะตัวมันนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูฐานกันสักหน่อยว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตัว backpack ตัว base ที่มันให้มานะครับ แต่ตัวนี้บอกว่าค่อนข้างจะจัดท่าลำบากแล้วก็อะไรนิดนึงนะครับ จริงๆคือผมมีอีกชิ้นหนึ่งนะครับ แต่ว่าด้วยที่ตัวนี้มัน ค่อนข้างน้ำหนักไม่ค่อยไหวนะครับก็เลยแบบมันก็ต้องติดแบบ เท่าที่ตัวนี้ยืนได้นะก็คือแบบตนต้องมีกำหนด limit อ่ะ เลยจะ ยากตรงนี้สักนิดนึงนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นก็คือมันสามารถที่จะ ยืนเพียวได้นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ตัว base นะครับ ไม่ต้องมีตัวฐานมัน แต่มันก็จะ จัดท่าลำบากนิดนึง ซึ่งอันนี้คือฐานมันนะครับเนี่ยคือถ้าผมให้ดูไกลเห็นปะคือฐานแม่งโคตรใหญ่ดูนะเนี่ยอันนี้คือ base มันนะดูนะครับคือโคตรใหญ่แบบเลยว่าตัวเนี้ยใครเอาเก็บเข้าตู้อ่ะคือมันต้องมีเตรียมพื้นที่ให้มันเยอะสักนิดนึงนะครับเนี่ยดู base มันนะคือโคตรใหญ่นะครับแล้วก็แบบอลังการนะครับ ตัว base มันค่อนข้างไม่มีกิมมิคอะไรเท่าไหร่นะครับถ้าจะมีก็คือ ในส่วนของตัวนี้เลยนะครับเนี่ย ตัว base มันนะครับตัวก้านมันนะครับซึ่งตัวเนี้ยสามารถเปลี่ยนได้นะเนี่ยนะครับมันเอาหัวเปลี่ยนได้นะครับมันจะมีอยู่นะครับในส่วนของตัวหัวเนี่ยนะครับ มีนะครับ แล้วก็ จริงๆตัวนี้นะครับมันจะมีรูล่างนะครับเนี่ย ถ้าผมดึงอันนี้ออกมันจะมีรูล่างนะครับรูเสียบ นะครับของเจ้าตัวนี้นะครับนี่ตัวเบสเสริมออกมานะครับที่คอยรองรับด้านล่างอีกทีนึงนะครับมันมีมาให้นะเนี่ยก็อยู่ที่ความชอบว่าใครชอบแบบไหนนะครับถ้าใครแบบเฮ้ยติดอย่างเงี้ยอย่างที่ผมเป็นอ่ะก็คือไม่ได้ติดตัวนี้เราก็เอาโปสการ์ดแปะติดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งมันจะมีพลิกหน้ากับพลิกหลังถ้าตามข้อมือมันให้ ติดหลังแต่ว่าเราไม่ชอบนะครับเราเอาความชอบของเรานะผมชอบเนี่ยติดโชว์เท่อย่างนี้นะครับชอบด้านหน้ามันนะครับก็เลยติดหน้าอย่างนี้ซะเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยอาวุธนะครับเอามาเสียบได้ตามร่องนะเห็นป่ะเนี่ยที่ผมเสียบนะครับเห็นป่ะอันนี้น่าจะเห็นกันชัดอยู่นะ ตัวนี้นะครับเนี่ย นะครับเนี่ยพับขึ้นพับลงเนี่ยหมุนซ้ายขวาได้เล็กน้อยนะเนี่ย ถ้าไม่ติดว่าไอ้ด้านข้างนี้นะหมุนได้แบบเกือบสุดเลยนะเนี่ย ยกขึ้นลงได้นะครับเนี่ย ไอ้พวกที่เป็น แท่งๆนะครับ อย่างแบบเนี้ยประมาณเนี้ยได้แบบรอบทิศทางเลยนะเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรซึ่งไหลลื่นสุดนะตรงนี้ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวฐาน แล้วก็ตัวอาวุธมันเนี่ย นี่นะครับ นี่อย่างที่บอกนะครับอาวุธมันนะครับเนี่ย นี่คืออาวุธนะครับของตัวดาบก้ามปูที่ผมให้ดูเมื่อกี้ครับคือด้ามจับของมันนะครับ ก็ถ้าไม่ใช้ก็ถอดเปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นถ้าเราจะใช้ก็แค่เอาขอบมาเสียบตัวนี้แค่นั้นเองนะครับ แล้วเขาเนี่ยอันนี้ผมบอกว่าเขาคือ มีเลือกนะครับเนี่ยใครอยากติดเขาแบบนี้หรือว่าเนี่ยที่ผมติดอยู่นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับนี่คือข้อดีของมันนะครับ แล้วก็หนังสือนะครับคู่มือเนี่ยอันนี้บอกเลยว่าค่อนข้างตกใจนะคือผมเพิ่งเคยเห็นหนังสือนะครับเนี่ย คู่มืออย่างนี้ครั้งแรกแล้วแบบดูนะครับดูคือโคตรหนา หนังสือคือหนังสือเรียนนะเนี่ยพอเปิดมาเนี่ยเป็นเรื่องของดีไซน์หุ่น เนี่ย story หุ่นเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไอ้เหี้ยเป็นหนังสือที่แบบดีอ่ะเหมือนอารมณ์เล่า story เลยเรื่องเนี้ย มันดีแล้วมันจะมีคู่มือมาให้คือมันเหมือนทำแยกนะครับคือถ้าเป็นหนังสือ story ก็คือมีอยู่ในเล่มนี้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นคู่มือต่อคืออยู่อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ผมพูดความรู้สึกของผมแล้วกันนะคือสำหรับตัวผมผมว่ามองว่ามันไม่ค่อย work นะครับ หน้าตามันนะครับจะเป็นอย่างนี้นี่คือโครงพลาสติกมันนะมันก็จะมีพวกสำเร็จรูปมาให้เราก็ไม่ต้องแทบจะต่อเลยนะจริงๆนะครับเนี่ยพวกจอยเสียบต่างๆตามส่วนขาแขนมันอย่างเงี้ยนะครับบางจุดคือเราแทบจะไม่ต้องต่อเลยนะครับเราสามารถใช้นี้ได้เลย แต่นะครับคือผมลองมาเสียบหมดแล้วคือใครเอาอันนี้ไปเสียบนะครับผมบอกเลยว่าไม่แนะนำนะครับตัวนี้ไม่ work นะครับ คุณต่อเองดีกว่ามันจะมี2แบบนะครับคือแบบที่เป็นสำเร็จกับแบบต่อเองนะครับผมแนะนำว่าต่อเองดีกว่านะครับมันเสียบแบบมันจะไม่อึดอัดไม่อึดอัดอ่ะอันเนี้ยคือผมบอกเลยไม่อึดอัดผมลองแล้วนะครับแล้วคุณก็พยายามเก็บเนื้องานให้มันดี